อะไรปลาดุกรัสเซีย นี่กับปลาดุกว่ามีสายหากับปลาดุก
แม่เดี๋ยวไปให้มันชี้น่ารักกับว่า ตัวมันใหญ่มากปากมันใหญ่มาก
เฮ้ยมีปลาดุกหูหนู
ปากยังได้ปลาดุกของหนู
นั่นเหรอเห็นนะ
ไหน
เฮ้ย
เห็นแต่ปากมัน
เนี่ยปากน้อยๆน่ะ
เออไอ้ปากมันน้อยอ่ะ
มันหัวโน้ตด้วย ปลาแดงอ่ะไอ้ตัวสีใหญ่ หายได้ยัง
อู้ปลาตัวนั้นปากใหญ่เลย
ทำกว่าอย่างนี้ วันนั้นน้องบีมเห็นปลาจิมตัวน้อยนะมัน ปลาดุกรัสเซียตัวใหญ่จิปลาจิมตัวน้อยเลย
เออใส่ฟังให้มัน
พอเห็น
โอ้ตัวนี้
แม่ต้องเสียงหนึ่งถุงอยู่เลยอ่ะ
พอแล้วลูก เอาไปขยะไปทิ้ง
<laughs>